อ่ะมาเล่าให้ฟังมาเล่าให้ฟังเฉยๆ
เอออ่ะ อ่ะไปสี่เอ็ดฮะข่าวการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสยังอยู่ในความตึงเครียดนะครับกองทัพอิสราเอลเนี่ยเดินหน้ากวาดล้างกลุ่มฮามาสทั้งภาคพื้นดินและใต้ดินด้วยนะครับล่าสุดสามารถเข้ายึดพื้นที่ตอนเหนือของฉนวนกาซาไว้ได้แล้วนะฮะเนี่ยถล่มกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ไม่มีอะไร
ผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยรับแจ้งเตือนให้อพยพลงสู่พื้นที่ทางใต้แล้วนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงการสู้รบนะฮะขณะนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ายังมีพลเรือนเหลือในพื้นที่ทางตอนเหนือของกาซามากน้อยเพียงใดนะครับนี่ถ้าใช้สามัญสำนึกของผมเนี่ยก็คงคิดว่าไม่น่าจะเหลือแล้วนะฮะคงจะต้องรีบอพยพไปแล้วเพราะว่า นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลเนี่ยขู่เช้าขู่ค่ำขู่เย็นเลยนะ ปฏิบัติการของกองทัพที่กำลังดำเนินอยู่ขณะนี้ถือเป็นระยะที่สองของการทำสงครามที่มีวัตถุประสงค์ชัดเจนในการขุดรากถอนโคนกลุ่มติดอาวุธฮามาสนะนี่เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลประกาศนะครับ เขาบอกเมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วว่าชาวเลชาวปาเลสไตน์เนี่ยใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเนื่องจากสัญญาณโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดทั้งหมดล่าสุดได้รับการซ่อมแซมสามารถกลับมาใช้ได้บ้างแต่ก็เป็นเพียงการใช้งานได้บางส่วนเท่านั้นนะ ตอนนี้ขีปนาวุธเนี่ยถล่มใกล้กับโรงพยาบาลในกาซานะฮะมีภาพเผยแพร่ว่ารอบๆโรงพยาบาลซิฟาถูกโจมตีอย่างหนักเพื่อทำลายถนนที่จะมาสู่โรงพยาบาลแห่งนี้สาเหตุเพราะกองทัพอิสราเอลกล่าวหาว่าผู้นำและหน่วยปฏิบัติการฮามาสได้สร้างบังเกอร์ใต้ดินไว้ในโรงพยาบาลซิฟานะฮะ และน่าจะใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์แต่ไม่ได้มีการแสดงหลักฐานใดๆประกอบคำกล่าวอ้างขณะที่ฮามาสออกมาปฏิเสธนะครับ ไปฟัง ยู เอ็น เอส ซี ฮะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติกำหนดที่จะประชุมฉุกเฉินในวันนี้นะครับ ตามคำร้องขอของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นตัวแทนของชาติอาหรับนะฮะใน ยู เอ็น เอส ซี ขณะที่บรรยากาศด้านหน้าของสำนักงานใหญ่สหประชาชาติในกรุงเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีการจัดโต๊ะขนาดใหญ่มีรูปถ่ายตัวประกัน สองร้อยสามสิบ คนที่ถูกกลุ่มฮามาสจับไปวางไว้บนเก้าอี้ว่างแต่ละตัวเพื่อแสดงความเป็นห่วงและเรียกร้องให้มีการเจรจาปล่อยตัวประกันนะครับ ความวุ่นวายยังแพร่ขยายไปหลายพื้นที่เช่นเมื่อคืนนี้นะที่รัสเซียมีฝูงชนจำนวนมากรวมตัวแสดงความไม่พอใจอิสราเอล จากนั้นก็พากันบุกเข้าไปในสนามบินเพื่อค้นหาชาวอิสราเอลขณะที่เครื่องบินมาจากเทลอาวีฟกำลังลงจอดอันนี้ไปกันใหญ่แล้วนะครับ กัปตันบนเครื่องบินเนี่ยต้องประกาศให้ทุกคนรออยู่ในเครื่องจนกว่าสถานการณ์ด้านนอกจะสงบขณะที่ด้านนอกก็มีคนหลายสิบคนมายืนล้อมเครื่องบินเอาไว้นะครับเนี่ยสนามบินต้องระงับการดำเนินงานทั้งหมดชั่วคราวเพื่อให้กองกำลังพิเศษและตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์เสียก่อนนะครับเห็นไหมฮะมันไปกันใหญ่แล้วนะครับ
ค่ะ